พ่อคนเมื่อกี้ให้ดูนะ
แล้วค่ะ แดนเลยลูก ร้องพร้อมกันคุณพ่อร้องด้วยค่ะ
กาบ
กาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาเอาลูกลุกสิ กา พ่อเอาลูกลุกขึ้นเต้นไหม
เต้นดิ
ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา
เอาเต้นเลย
กาบกาบกาบ
เอาไปดิ
กาบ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 ไม่เต้น ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา กา ตืดตืดตืด แควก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  กาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ กาบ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  ไม่เต้นแล้วเหรอลูก
อ้าวปิดเลยแควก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 